สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าก็ฝากช่องลูกไส้นำเนาะจ้าพี่น้องก็ แชร์ไปใน ช่องของยายไพศรีผู้ใดติดตามก็ให้เฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าปักหลัก10ล่างว่าซั่นงวดที่แล้วปักหลัก10ล่าง หลุดไปเข้าหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้ปักหลัก10ล่าง16พฤษภาว่าซั่น1 2 7มาตัวสำหรับหลัก10ล่างเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะจ้าเก้าเงินเก้าทองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานกะเอ้ยเฮ็ดเลขบ่เข้ากะท้อว่าซั่นจ้าสู้ๆเนาะจ้าแอดเก่าเงินเก่าทองเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าข้างเทิง8ข้างล่าง7ว่าซั่นจ้าจากแนวทางเลขวิ่งเก่าเงินเก่าทองเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า IQ ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า09เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นว่า16พฤษภาว่าซั่นเนาะจ้า83 93 16 07และ73 73 37หน้ารุ่นจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดหารถใดก็จวดจาดฟาดบึมลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ8 883 893และ816ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง งวดเมื่อวานนี้เพิ่นลงมาเพิ่นบอกว่าให้98เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ตัวนี้เนาะจ้า642ว่าซั่น18กับ16ว่าซั่นเนาะจ้าเฮามาตามต่อจ้างวดนี้ยายไปเสียมาลงเห็นอยู่แต่บ่ได้ลงให้เบิ่งจ้าแต่งวดนี้เอามาลงให้เบิ่งเลยเนาะจ้า875ว่าซั่น2ตัวเพิ่น94ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ เพิ่นบอกว่างวดนี้งวดเดียวเด้อค่ะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกบ่ต้องกดรอเลยฟ้าวลงให้ทันทีว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเมื่อวานเพิ่นปล่อยมา198เนาะจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นเปลี่ยนใหม่ว่าซั่นเนาะจ้าเป็น875เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของ นายสมาร์ทคนเหนือมังกร2โตมาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ผู้ใดรอแนวทางตำลาวของแอดรัชนกบ่ทันมาเนาะจ้าพี่น้องจ้ารอแป๊บถ้าเพิ่นมายายไพรสีก็สิฟ้าวลงให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะแต่ว่าตำลาวของแอดรัชนกยังบ่มาเนาะจ้ากะของแอดมังกรเพิ่นก็บอกแอดสมาร์ทเพิ่นบอกว่า 36 37 46 และ 47ยายไพรสีบอกว่า 37น่าลุ้นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า2ตัวล่าง95ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า16พฤษภา3ตัวบนมี638 537 345 749ว่าซั่น2ตัว36 38 35 37 43 45 47และ49 37นารุนจ้ะพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางลงให้แล้วก้อนดังว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัวล่างเด้อว่าซั่น72 73 82และ83พี่น้องจ้า73นารุนพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าพี่นิกกี้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าพี่นิกกี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้24 3ตัว624ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางเฮาบ่เบิ่งงวดนี้เนาะจ้ะไปยายไปสีไปพอก็เอาลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแลนข้างแลนบนล่าง5กับ6ว่าซั่นเนาะจ้ะจับคู่ได้53 52 51 50 63 62 61และ60 3โตจ้ะพี่น้องจ้า253 250 263และ260จวดจาดฟาดเบิ่มจ้ะพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์แจ็คนครพนมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะแลนบนล่าง3กับ0ว่าซั่น3ตัว438 105 206 730ล่อง538และ639 2ตัวบนล่างจ้าพี่น้องจ้า38 39 30 05ล่อง06และ07 30 03หนารุ่นจ้าพี่น้องจ้ายายไปสีจะบอกว่าหนารุ่น2ตัวก็คือผู้ใดมากเนาะพี่น้องเนาะ37กับ30จ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเลขติดข้างเทิงว่าซั่นแนวทางของแอดคอยหอยขมเนาะจ้าพี่น้อง1478ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่าเด่นบน110หน่วยระยะสั้นและเด่นล่างระยะสั้นว่าซั่นเด่นข้างเทิง8กับ0เนาะจ้ะเด่นล่าง7กับ8ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่น110หน่วยบนแนวทางของ @KE เนาะจ้ะงวดที่แล้ว2 3 4มาตัวพี่น้องจ้ามา2กับ4เนาะจ้ะพี่น้องออก4 2ว่าซั่น อันนี้งวดนี้16พฤษภาเนาะจ้ะเด่น110หน่วยว่าซั่น2 3 4คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักร้อยกับหลักสิบและหลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของน้าอ้วนเนาะสั่นน้าอ้วนเพิ่นบอกว่าเอาชุดเต็มก่อนเนาะจ้ะชุดตัดล่อก่อนชุดเต็มเพิ่นบอกว่า31 30 37 38 20 29 28และ27 3ตัว730 629 720ว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดกะจวดจาดฟาดเบิ่มผู้ใดมักแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของหนุ่มสกลเด่นบนมาตัวว่าสั่นจ้าพี่น้องงวดที่แล้วให้หาบ่เข้าหลุดเด้อว่าสั่นจ้าหนุ่มสกลเพิ่นว่าเนาะงวดนี้เพิ่นให้2บนว่าสั่นจากแนวทางหนุ่มสกลเด่นบนตัวเดียวแค่นๆ2ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์กฤษดาเพิ่นวางสี่เนาะจ้าพี่น้องจ้า3ตัวบนงวดที่แล้ว462เข้าคู่โต๊ด246ตัวเด่นเนาะจ้าพี่น้องมา3ตัวตรงเลยเนาะจ้าเฮามาตามต่อจ้างวดนี้อาจารย์กฤษดาเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า457ว่าซั่น3ตัวเพิ่นก็มี423 426 439 469 523 526 539 569 723 726 739และ769จากแนวทางของอาจารย์กฤษดาวสันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า2ตัวเทิงว่าเป็น2ตัวเทิง2ตัวตรงๆมาได้ทั้งถึงและทั้งล่างเนาะจ้ะ89 99 08และ09ว่าสันจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรปราบเจ้ามือว่าสันจากแนวทางของอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาของวันวิสาว่าสันพี่น้องจ้าผู้ใดยายไปสีขอบอกก่อนเนาะพี่น้อง แอดใบใหม่เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าค่ะเข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะงดให้ตัวเลขเนาะจ้าพี่น้องก็ผู้ใดติดตามผลงานของแอดใบใหม่ก็ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิบ่ทันได้ลงให้เนาะจ้าหลังออกพรรษาแล้วก็สิบ่มีของเพิ่นอีกเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ฝากบอกมาเนาะจ้าก็ บ่ได้ลงให้เพิ่นอีกจะบ่รู้ว่ายามใดเพิ่นสิมาลงใหม่อีกเพิ่นว่าเจอกันใหม่แต่เพราะว่าเพิ่นสิบ่บอกว่ายามใดเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นสิงดลง ให้หลังออกพรรษาว่าซั่นจากแนวทางของแอดใบใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ผู้ใดติดตามผลงานแอดใบใหม่ก็ สิได้รู้บ่ต้องรอเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเลยเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า70 71 73 76 80 81 83 86 90 91 93 96 78 79 89ชุดเต็ม2ตัวล่างของขวัญวันวิสาวสันจ้าเพิ่นว่ากาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าหนุ่มหน้าว่าว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะหนุ่มนาว่า 029 039 ข้างล่าง 17 และ 27 จากแนวทางหนุ่มหน้าว่าก็เจ้าถามเลขมาเนาะยายไพศรีเลขดับเจ้าอีหยังข้างล่างเลขดับยายไพศรีไปชนกับเลขเด่นหลายๆอาจารย์เนาะจ้ะเลขดับยายไพศรีงวดนี้ดับเก้าล่าง แลน8ล่างแลน4เทิงจ้ะพี่น้องจ้าลูดได้7บนล่างมาสั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ7ลูดได้บนล่างแต่ว่าเด่นที่สุดข้างเทิงก็คือ4ข้างล่าง3ข้างล่าง8เนาะจ้ะเด่น8ล่าง4บนมาสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เกษมมาสั่นจ้าพี่น้องจ้าอาจารย์เกษมเพิ่นบอกว่า2ตัวเพิ่นให้มาเนาะจ้ะพี่น้องมี20 24 80 86 13 17 57และ19 57และ79ว่าสั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของ2ตัวรับทรัพย์จากแนวทางของแอดอาร์ตว่าสั่นจ้ะงวดที่แล้วแอดอาร์ตให้เข้า09เนาะจ้ะพี่น้อง09และ42ว่าสั่น งวดนี้มาตามต่อเนาะจ้ะแอดอาร์ตเพิ่นบอกว่า70 50 20 10 79 59 29 19 74 54 24 14 73 53 32และ13จากแนวทาง2ตัวรับทรัพย์ว่าสั่นจ้าจากแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะจ้างวดที่แล้วแอดนาบอกว่าบนหากับ6มาโตแต่เพิ่นฟาดหาฟาดผิดโตเนาะจ้ะ แต่ว่า6เพิ่นมางวดนี้เพิ่นบอกว่า3กับ4มาตัวว่าสั่นจากแนวทางของแอดนารอเพิ่นฟาดมาเนาะจ้ะแต่ว่า3กับ4มักตัวใดก็เลือกได้เนาะเฮามีสิทธิ์เลือกได้เนาะจ้ะพี่น้องบ่ต้องรอเพิ่นฟาดก็ได้เนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของแอดนาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่แอดนมเชียงใหม่ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้หายังอยู่เด้อว่าสั่นสำหรับนักวิ่งวิ่งกิดแล้วได้ตังว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางหนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้ะ ต่อไปแล้วจ้านี่เป็นแนวทางของแอดสมว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าแอดสมเพิ่นบอกว่า4 0 0 4 9 2ตัว4 9 0 7 3ตัวรองเพิ่นกะ9 2 7 7 4 9และ607ติดตัวเดิมในเด้อ37กับ39ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปแล้วจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางคนโคราชว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเลขแลนคนโคราชเนาะจ้า10หน่วยบนงวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยเนาะจ้าให้มา2เนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาจ้า10หน่วยบนว่าสั่น2 3 4 5มาตัวบ่มาหลัก10กับหลักหน่วยแต่เป็นข้างเทิงบ่เกี่ยวกับข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของคนโคราชว่าสั่นเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไปซีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า ว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า